Hi Bakery สวัสดีค่ะ ใครที่ชอบทานกรีกโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวมาดูวิดีโอนี้เลยนะ วันนี้ไฮจะพาทำกรีกโยเกิร์ตค่ะทำเองได้ง่ายๆที่บ้านไม่ต้องไปซื้อเขาให้แพงนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Hi Bakery แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงเมนูใหม่ๆ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เลือกนมที่ชอบมา 1 ยี่ห้อนะคะ จะเป็นนมจืดธรรมดาหรือว่าจะเป็นพร่องมันเนยก็ได้นะ วันนี้ก็จะใช้เป็นเครื่องทำขนมปังอัตโนมัตินะคะ เลือกไปที่เมนูโยเกิร์ตนะ เทนมลงไปทั้งขวดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยโยเกิร์ตรสที่ชอบค่ะ โยเกิร์ตที่เราทำได้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายโยเกิร์ตต้นแบบนะคะ ดังนั้นถ้าชอบโยเกิร์ตแบบไหนก็ให้ซื้อโยเกิร์ตยี่ห้อนั้นมาเลย ให้เลือกเป็นโยลินดานะคะ เนื่องจากว่าโยลินดาเนี่ยเขามีน้ำตาลที่ต่ำค่ะ เทลงไปแล้วก็คนให้โยเกิร์ตและนมเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งเครื่องไปที่เมนูโยเกิร์ตแล้วก็รอได้เลยค่ะ เครื่องจะทำงานประมาณ 8 ชั่วโมง ใครที่ไม่มีเครื่องนี้สามารถนำนมไปตั้งไฟให้เดือดขอบหม้อได้นะคะ จากนั้นปิดไฟแล้วรอให้นมเหลืออุณหภูมิประมาณสัก 50 องศา จากนั้นก็ใส่โยเกิร์ตลงไปคนนะคะ แล้วก็พักเอาไว้แบบเดียวกันเลยค่ะให้ทำโยเกิร์ตไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อันนี้ก็เช้าแล้วนะ ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงนะคะ ก็ได้เนื้อโยเกิร์ตแบบนี้เลยค่ะ โยเกิร์ตนี้นำไปทานได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำกรีกโยเกิร์ต ดังนั้นเราก็จะเอาโยเกิร์ตที่ได้มากรองค่ะไฮก็จะใช้เป็นโถกรองนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากนะ หาซื้อได้นะคะ เดี๋ยววางพิกัดการซื้อเอาไว้ให้ ราคาก็ประมาณ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ ปริมาณ 830 มิลลิลิตรของนมที่ทำวันนี้ก็จะใช้โถกรองได้พอดีนะคะ ตัวโถเนี่ยเขามีตัวสปริงมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเราทำวันแรกเนี่ยก็ยังไม่ต้องใช้สปริงค่ะ เพราะว่าตัวโยเกิร์ตจะยังเต็มโถอยู่ วันแรกที่เราทำปริมาณน้ำในโยเกิร์ตยังมีค่อนข้างเยอะนะคะ พอเราเทลงไปเนี่ยน้ำเวย์ก็จะไหลออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะ ส่วนที่เหลืออันนี้เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไว้เติมตอนที่ในโถเขาพร่องลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำเวย์ไหลออกไปปริมาณมันก็จะลดลง ตัวโถเขาจะมีสปริงมาให้นะคะ แต่ว่าวันแรกเนี่ยเรายังไม่ต้องใช้นะ ก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปเข้าเก็บในตู้เย็นได้เลยค่ะ ใครที่ไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้เป็นตะแกรงแล้วก็ผ้าขาวบางปกติได้เลยนะผ่านไปแล้ว1คืนนะคะ ก็จะสังเกตว่าโยเกิร์ตที่เป็นน้ำเมื่อตอนแรกนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นกรีกโยเกิร์ตที่มีเนื้อข้นขึ้นแล้วค่ะ ใครที่ชอบประมาณนี้ก็จะเอาไปทานได้เลยนะคะ แต่ว่าไฮจะยังเอาไว้อีก1คืนค่ะ ปริมาณน้ำเวย์ที่ไหลออกมาเริ่มเยอะนะคะ มันจะถึงโถด้านล่างที่เราไว้กรีกโยเกิร์ตแล้วนะ ดังนั้นเราก็จะต้องเทน้ำเวย์ออกไปเพื่อให้เขามีที่ในการหยดเพิ่มนะคะ น้ำเวย์เนี่ยเราสามารถเอาไปทำขนมปังหรือว่าเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะตอนนี้โถกรองของเราก็เริ่มมีพื้นที่ด้านบนเหลือแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยเริ่มข้นแล้วก็มีน้ำเวย์ออกไปปริมาณหนึ่งแล้วนะ ทีนี้เขาก็จะเริ่มไม่ค่อยมีน้ำหยดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะต้องใช้สปริงที่ให้มากับตัวเครื่องตอนแรกเนี่ยค่ะ เป็นตัวช่วย เราก็ใส่ตัวที่ปิดด้านบนแบบนี้ลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สปริงลงไปแล้วก็ปิดฝาค่ะ ตัวกดนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำเวย์ออกได้ง่ายมากขึ้นนะคะใครที่ไม่ได้ใช้โถกรองแบบนี้ก็อย่าลืมหาอะไรหนักๆทับบนผ้าขาวบางไว้ด้วยนะคะ น้ำเวย์เขาจะได้หยดง่ายๆค่ะ พอเราใส่สปริงลงไปสังเกตดูว่าน้ำเวย์ก็เริ่มหยดมากขึ้นเลย เพื่อนๆอย่าลืมสังเกตน้ำเวย์ที่ไหลออกมาด้วยนะคะ ถ้าเขามีปริมาณเยอะแล้วก็อย่าลืมเทออกด้วยนะ ตอนนี้ก็ผ่านมา2คืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าเราได้เนื้อกรีกโยเกิร์ตแบบที่เราต้องการหรือยังค่ะ จากตอนแรกปริมาณโยเกิร์ตเต็มโถนะคะ ตอนนี้กรองมา 2 คืน เราก็จะได้กรีกโยเกิร์ตที่เหลืออยู่ประมาณครึ่งโถนะ เนื้อที่ได้นะคะ ก็จะมีความแน่นแล้วก็หนึบแบบนี้เลยนะ เป็นแบบที่ต้องการแล้วนะคะ จากนมที่เราทำทั้งหมด 830 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวไฮจะลองเอามาชั่งให้ดูนะว่าเราทำกรีกโยเกิร์ตได้เท่าไหร่ค่ะ น้ำหนักของกรีกโยเกิร์ตที่เราได้วันนี้ก็คือ 213 กรัมนะคะ เราจะใช้เป็นสกู๊ปไอติมขนาด 5 เซนตักนะ ก็จะตักอยู่ได้ประมาณ 5 ลูกค่ะ ต้นทุนการทำกรีกโยเกิร์ตนะคะ นมก็จะขวดประมาณ 40 กว่าบาทนะ แล้วก็โยเกิร์ตถ้วยละประมาณ 20 กว่าบาทนะคะ รวมๆแล้วก็สามารถทำออกมาได้ประมาณ 5 ก้อนแบบนี้นะคะ ก็ถูกกว่าที่เขาไปซื้อเยอะนะ เวลาทานก็ทานกับผลไม้สด หรือว่าทานกับธัญพืชก็ได้ราดน้ำผึ้งก็อร่อยค่ะกรีกโยเกิร์ตมีประโยชน์มากนะคะ โปรตีนสูงแล้วก็น้ำตาลต่ำ ใครที่เอาไปทำแล้วติดปัญหาอะไรก็มาคอมเมนต์ถามได้นะคะ Hi Bakery ก็มีทั้งกลุ่ม LINE และกลุ่มทาง Facebook นะ สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้เลยค่ะ ดูจบแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ Hi ด้วยนะคะ แล้วเจอกับ Hi Bakery ได้ใหม่เมนูหน้านะ สวัสดีค่ะ